โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้ ตั้งอยู่ ณ บ้านห้วยไผ่ใต้ หมู่ที่ หก ตำบลหนองหิน อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต สอง โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น แปด คน โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้ บริหารงานโดย นายอนุพงษ์ เกตทองมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้
การประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาประถมวัยในภาพรวมอยู่ในระดับดีเลิศ มาตรฐานที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้ ได้จัดทำโครงการและกิจกรรมการพัฒนาเด็กปฐมวัย การส่งเสริมการเรียนการสอน โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาในทุกๆด้านของเด็ก ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน ทั้งด้านร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ด้านอารมณ์จิตใจที่เบิกบาน ด้านสังคมที่ฝึกให้เด็กได้รู้จักระเบียบวินัยของตนเอง และการอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และด้านสติปัญญา โดยครูผู้สอนได้จัดประสบการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้ มีการใช้สื่อและเทคโนโลยี มีการยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับหลักสูตรประถมวัยทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้ มีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ มีระบบบริหารคุณภาพ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ผู้บริหารได้ระดมทุน ทรัพยากร สำหรับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา ทั้งในรูปของงบประมาณและบุคคลที่เป็นภูมิปัญญาจากท้องถิ่น มาช่วยในการสนับสนุนการเรียนการสอน การนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ การดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนได้มุ่งพัฒนาให้เด็กมีคุณภาพทางการศึกษาที่ดีงาม ตามความต้องการของเด็ก จากการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มาร่วมวางแผนพัฒนาเด็กให้มีคุณภาพทางการศึกษาที่ดีขึ้น ทำความรู้จักเด็กเป็นรายบุคคล และสร้างโอกาสให้เด็กทุกคนได้รับประสบการณ์ตรง เล่น และลงมือปฏิบัติผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า กำกับติดตามและประเมินผลห้องเรียนให้มีบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นไปตามเกณฑ์ ครบตามองค์ประกอบของห้องเรียนคุณภาพ ใช้สื่อ เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย และสามารถพัฒนาต่อยอดได้ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาพรวมอยู่ในระดับดีเลิศ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้ ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อนำมาวางแผนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ มีการกำหนดเป้าหมาย ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน และกิจกรรมต่างๆจากหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถ และเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้ ได้จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุน และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นอกจากนี้ ด้านสุขภาวะทางร่างกาย ยังมีการตรวจสุขภาพนักเรียนเป็นประจำทุกปี มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้ มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีในด้านการบริหารงาน โดยยึดการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการบริหารและการจัดการอย่างเป็นระบบ มีการกระจายอำนาจการบริหารงาน ภายใต้หลักของการมีส่วนร่วมทั้งสี่ฝ่าย ซึ่งทุกฝ่ายงานจะดำเนินงานภายใต้รูปแบบการบริหาร Moral Model มีวิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ประกอบด้วย
M. Meeting.
การประชุมวางแผนโดยอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย
O. Opportunity.
เปิดโอกาสการคิดอย่างสร้างสรรค์
R. Responsibility.
ปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
A. Activity.
กิจกรรมที่หลากหลายมุ่งสร้างจิตสำนึกที่ดีตามอัตลักษณ์
L. Long life.
การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้ มีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ และจุดเน้นของสถานศึกษา มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยครูได้จัดทำหลักสูตรตามมาตรฐานและตัวชี้วัด จัดทำโครงสร้างรายวิชา สู่แผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการจัดการเรียนการสอนที่สร้างโอกาสให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม ผ่านกระบวนการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จนสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง และเน้นทักษะการคิด ครูใช้สื่อที่หลากหลาย ครูจัดการเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เทคโนโลยีจากแหล่งเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ การสืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง จัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ